ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตามต่อนะ เลขธูปปู่นะคะ ป๊าด เนาะ เก้าเก้าสองนะคะจุดหมดก่อนเนาะ อ่ะใครชอบก็ตามนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ แอดก็เป็นสื่อแนวทางนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ เอ่อประจำงวดวันที่สิบสามนะคะท่านผู้ชมค่ะสิบสามกันยายนสองห้าหกหก นะคะแอดก็ได้จุดธูปแล้วนะคะเดี๋ยวเอ่อ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า เอ่องวดนี้ เลขธูปจะตัวใดเนาะโอ้ยงวดที่ผ่านมาแอดก็ เห็น คักอยู่เด้เนาะ ก็ลองตามดูนะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ เอ่อโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะมาดูกันนะคะเลขธูปปู่ งวดนี้นะคะงวดวันที่สิบสามนะคะวันพรุ่งนี้ เนาะ งวดวันที่สิบสามนะจ๊ะ อ่ะเจ็ดมาแล้วนะคะเจ็ดมาแล้ว อ่ะ ถ่ายรอบๆให้ดูนะคะโอ้ยเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกสองดอกนะคะท่านผู้ชมค่ะเห็ดปวกเนาะ เอ่อมาแปดสามสามแปดนะคะผลออกนะคะเก้า เก้าหนึ่ง สามแปดนะคะก็บางท่านอาจจะยัง เอ่อ ไม่รู้ว่ามาตัวไหนนะคะหกตัวเลยนะคะสามสี่เก้าหนึ่ง สามแปดนะคะ อ่ะ เจ็ดมาแล้วนะคะ เจ็ดมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องไว้เนาะเผื่อมีใครส่องดูด้วยนะคะ อ่ะ เผื่อใครมีบุญสัมพันธ์เนาะแอดก็ ถ้ามองส่วนมากแอดก็เห็นตัวเลขอยู่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เอ่อเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ อ่ะเข้าหรือหลุดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อุ้ย โอ้ อ่ะเจ็ดมาแล้วนะคะใครชอบเลขธูปปู่ก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะเลขเด่น เนาะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะเจ็ดมาแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนฝันว่าจะตายเพื่อน จะซื้อลอตเตอรี่ยังไงอยู่บ่ต่อ
อืม
ก็ได้ล่ะ
สองหก ห้าหก อืม แล้วก็ไม่แตก
แล้วเทียบไม่อยู่ใส่กุ้งนะ ใส่ลูกหิน อุ้ยธูปแตกเลยท่านผู้ชม ธูปแตกเลยนะคะแบ่งครึ่งเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูเนาะธูปแบ่งครึ่งเลยนะคะนี่ธูปแตกแบบนี้เลยนะคะ อ่า น่าเสียดายเนาะเก้าเก้าสองนะคะก็ช่วงนี้เลขธูปปู่นะคะก็ ลดลง แต้มหนึ่งนะคะบางท่านก็เอาไปวิเคราะห์หน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดสามไหมคะเจ็ดสามไหมน่าจะเจ็ดสามเนาะ เลขสามนะคะอ่ะลองดูนะคะวิเคราะห์ไตรตรองนะคะ เอาเลขเลขเก้าอันเดิมไม่หลุดออกนะ เจ็ดสามนะคะ
เก้าเจ็ดแต่มาออกเก้าหนึ่ง
เจ็ดสามเจ็ดแปดนะคะ
ตับ
ก็เดี๋ยวรอลุ้นก่อนนะคะตัวที่สามว่าตัวไหนจะมานะคะเนาะอ่ะก็ ลุ้นกันนะคะ
ไม่มาถึงเลข ชื่อรถป้ายแดงเศรษฐาเศรษฐี ศูนย์ห้าหก สองไหน ชุด
เพราะว่าก่อน
ไปที่แล้ว
มาหา
ขายแก้ว ห้องสื่อยังมาก เส้นละเส้นเลย
แม่นบ่ล่ะ โอ้ตกใจที่ห้องไร แม่นบ่แต่เขามีขั้นหลัง ห้องไรใหญ่
กันแล้วก็ไทย คือมีเทศน่าจะเทศ อ๋อ
เอาหนึ่งสองสามปลาตัวใหญ่จงมา
นี่ก็มี
หน่อยๆมันจะหนัก แต่ยังน้อยตัวที่สามเนาะ เด็กลาวเด่น นี่ โอ้ยเจ็ดสามสี่
น้ำมันออก
นะอ่าท่านผู้ชม ชัดๆเลยนะคะเลขธูปปู่นะคะหวยลาว เอาเก่ามาใส่ก็ได้ เก้ายังไม่ไปไหนเก้าเจ็ดสามสี่นะคะ
เราถือ